สวัสดีครับกาสวัสดีอาจารย์เสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม เมื่อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับนกเขาใหญ่หรือมูฟวี่นะครับผม วันนี้สิพามา เบิ้งนก นะครับผมนก อยู่ บ้านอาจารย์โนนะครับผมนี่ครับผม แบงครับ แต่ละตัวอันนี้คูอ้างนะครับนี่ อ้างสามคำนกป้าครับผม เพิ่งได้มา ประมาณ น่าจะประมาณสามเดือนแล้วมั้งครับตัวนี้ยังดิ้นอยู่ครับ นี่เป็นเขาสวานะครับ เขาสวาก็เป็นนะครับ เดินทุกตัวแล้ว นี่ครับ นี่เขาสวาครับ อันนี้ลูกนกอันนี้อ้างตลอดครับผม เปิดแบงครับนี่ สนใจโทรถามเลยได้ครับผมนี่ครับ อันนี้ลูกป้อนเขาชื่อว่าลูกป้อนครับผม แล้วขอเบื้องข้างใน น้ำอาจารย์โน อาจารย์โนเห็นอย่างนั้นคุณ อันนี้ไม่ยังนี่อาจารย์นี่ อันนี้สามกุกวะเนี่ย
ครับ
สามกุกอันว่าตัวแม่ดินวะ
ตัวเมียครับไข่แล้ว
ใครเอาเลยครับนี่ครับผมสามกุกตัวเมียครับผมสามกุกเต็มวะ
ตัวนั้นพ่อเตรียมครับ
ตัวนี้ว่าเต็มเตี๋ยตัวนี้เด้
นี่ตัวมันเตรียมครับพี่ตัวนี้
อันนี้มันยังนี่อันนี้อ๋อเทียบไว้ทีเนี่ย
นี่ครับตัวพ่อมันสองกุ๊กหอย
นี่ครับผมกำลังจะจับใส่คู่กันแล้วเฮ็ด
สองกุ๊กหอยได้สองกุ๊กหอยครับ
นี่ครับอาจารย์นุ
สามกุ๊กหอยสามกุ๊กหอย
สวัสดีครับอาจารย์นุครับผม
สวัสดีครับ
เบิ้งนกจากบ้านนี่เด้อ
เอาครับเพิ่มเลย
ครับผมนี่ครับโอ้คนแบ่งไปหลายแล้วคนเหลือแต่กงเป้าติ่มเลยคน อาจารย์นุเราแบ่งถึกๆเลยครับเรื่องนกเด้อ ราคาว่ากันได้เลยครับ นี่อันนี้มันยังนี่อาจารย์ตัวนี้ โอ้ย้อนเสียงตัวนี้
ตัวนั่นผู้อ้างครับ
อ้างตลอดบ่
ก็ตลอดครับเป็น
โอ้
ครับอ้างหนุนอ้าง
สบางหนูนางที่ทั้งนี้ก่อน ย้อนเสียงเออนี่แม่ นี่ครับผมนกงามๆเลยครับ นกขาลมครับสับอ้างหนุนอ้าง อันนี้เด้ กงทัดมาบางอย่างนี่ อันนี้มีอันนี้มีตัวนกต่อที่อาจารย์หรือนกหรือนกนี่ เดี๋ยวตันดีตัวนี้ ตัวนี้เด้เดี๋ยวตันมันว่าเนี่ย ตันแท้อันว่า ตันร้อยครับ ขึ้นพะเนียดแล้ว เป็นต่อแล้วครับจุดหน้านี่ นี่ท้องท้องยังก็ ท้องหยิบท้องหยอดก่อนนี่ ท้องหยอดครับนี่ครับท้องหยอด นกต่อเพิ่นเอาท้องหยอดเอา ตื้นครับ นี่ครับโอ้นกแล้วก็งามๆหลายเลยครับนี่ นี่น่าจะเป็นดิวตัน ดิวตันใช้ตัวไหนดิวตันมาแต่ขอนแก่น
แต่มีทั้งหมดสามตัวครับเนี่ย
ดิวตันมีสามตัวอยู่แล้วว่า เราให้เงี้ย
สามร้อย
เราไล่เงี้ย ไก่คนอยู่ครับ ว่าเลยนี่ครับผมเบิ้งให้เบิ้งลายเอาเบิ้ง เบิ้งทรงเบิ้งลายเอาครับผม นกกระไหลเก้านะครับ มีแบง นี่ นี่เลี้ยวตันตัวนี้นะซีแมนเลี้ยวตันมาได้ขอนแก่นว่าตัวนี้
ครับตัวข้างๆกันนะวงไม้ก็สามกุ๊ก
จำ สามก๊กตีนวะ
กุ๊กเต็มครับตัว
สามก๊กเต็มตีนวะนี่เลี้ยวตันมาได้ขอนแก่นครับตัวนี้ นี่ครับผมเลี้ยวตันจากขอนแก่นตัวนี้ สลับปีก เบิ้งสลับปีกเลยครับ ตันแท้นะครับว่าท่านหลวดอยู่นี่ มาอยู่นี่สี่เดือนแล้ว ตันป้ามาจากขอนแก่นนะครับ นี่ครับโอ้เจ้าตัวนี้ นี่สามกุกครับผม สามกุกเต็มมันว่าอาจารย์
เตรียมครับเตรียม
นกป้านวะ
บัวนี่นี่สามกุ๊กกงไม้นี่ครับนี่
ใช่ใช่
ตัวนี้
ตัวไหนโอ้นี่เตี๋ย
เออ
ผมจะจำผิดจำถืออยู่นี่ว่าสามกุก
แม่ครับนี่เตรียม
สามกุกเต็มไม่ตินกป้าเตี๋ย
ปลาร้อยครับนี่จะปลาร้อย
นี่ครับหมูงาม นี่นะครับสามกุกเต็ม ตัวแม่ก็มีเห็นว่าอาจารย์
ตัวแม่ก็มีครับตัวแม่กำลังเทียบอยู่
อัน อันนี้บางอย่างก่อนนี่
มีนกไอ้นกได้ขวบครับนี่เพราะฉะนั้นมีเสืออยู่กำลังที่ขึ้นครับนี่กำลังขึ้น
นี่เต้
เออเป็นนกเสียงน้อย
โอ้ปากคือเป็นท่านปากคือยังปากนกแก้วแท้เนาะ
นกปากมันแปลกๆครับตัวนี้
ปากคือเป็นท่าน
กำลังขึ้นเออเป็นนกเสียงน้อยขาล้มดีอยู่
เห็นว่าครับเห็นปากว่าพี่น้องปากยังไง
เป็นนกขาล้มตัวหนึ่งครับ
ปากก็เป็นปากคือยังนกแก้วนี่คือเป็นท่าน เมื่อนะครับปากน้ำแหลมเบิ่งเห็นบ่ นั่นนั่นนั่น ไม่มันถือโกงได้เป็นม้าแต่นกม้าในปากน้ำแหลมยังนกแก้วเออแปลก หมอเคยเห็นมั้ครับ ปากน้ำแหลม นกปากแหลม <laughs> อันนั้นนี่มันอย่างนี้นี่
อันนี้เจ้าท้องหยิบครับนี่
นี่เตี๋ยนี่กับเจ้าท้องหยิบครับนี่ เป็นแล้วว่าเดินแล้วว่านี่
ขึ้นครับ เดินแล้วครับกำลังเดินนี่
คืนพะเนียดไป
ได้เฉลยหาหกตัวแล้ว
เว้ยสุดยอดครับ
นกฝึกครับกำลัง
นกฝึกนกฝึกกำลังเดินนี่เด้เจ้ายัง
อันนี้นกไม้ครับนี่จะได้ขวบแล้วนี่สองกุกเสียงไงครับนี่
เต็มปะ
สองกุกเต็มครับนี่
นี่มา โอ้สุดยอดเลยครับแบ่งบ่เนี่ยถ้าเจ้าถาม
แบ่งครับราคากันเดียงนี้นะ
ไปหมูป้าไปด้วยฮะ บ่มีเวลาได้ออกต่อเดี๋ยววันอาทิตย์นี่ละสิออกต่อเบิ่งค่าเฮ็ดแต่งาน นุ่มโรงงานครับเป็นสิละ นี่ครับผม
นี่ชาวาขาดครับนี่เสียงเสียงไง
โอ้มีปอกขาพร้อมเตะอาจารย์
ครับตัวนี้ทีเด็ดนะครับนี่เสียง
เสียงสุดยอดเล่นบ่
เออ
นี่นะครับนี่ทีเด็ดเลย แต่ว่าเดือนทุกตัวเนาะเขาชวาอยู่นี่เนาะ
ครับกำลังเดินนกกำลังเดิน
โอ้ยสุดยอดเลย ออดว้าวนี่ ไม่ต้องเสือบ นี่ ตัวนี้ดิอาจารย์
ตัวนี้คือนกช้ำครับนี่ ได้สีได้ขวบแล้ว
ได้มาใส่นี่
นกป้าครับต่อมา
โบ้ยสุดยอดเลย
นกคัดครับ
นี่ครับขาดแต่จริง
ข้าล้มมีตัวครับตัวนี้
ขาดแต่เจียงไว้
เนี่ยครับคู่ครับครับตัวนี้
เนี่ยนี่เตี้ย
อ่าเนี่ยครับคู่ครับนี่
เนี่ยคำคูคำโอ้สุดยอดเลย นี่ครับเบื้องลาย นกอยู่ป่า ป่าเมืองเนี่ยเนาะพูดถึงเราของเฮา
ครับ ครับมีส่วนไหนเป็นป้าเมืองป้าคนจีนเนี่ย
ป่าคอนกรีตของเฮามาป่าเมือง อันนี้ตัวอะไรนี่สวาตัวนี้บ่
ตัวนี้สว่ากับเสียงไง เสียงกลางกันไงกัน
จะเป็นตัวอยู่หอยอยู่พุ่นบ่นี่หอยอยู่หม่องเราก้าวทั้งพุ่นบ่
แมนแมนครับตัวนี้อืม
โอ้ถึงขันดีแต่เป็นตัวอยู่พุ่นครับนี่
ผมมัน เอาที่เกี่ยวไว้หุ่มตะกบตะกบมันที่โคนง่ายมาไว้พี่เบิร์ด
<laughs> ต้นไม้โคน มองหอยนกโคน นี่ครับบรรยากาศสวน บ่อป่า โอ้ยเสียงเพียงนะครับจาก ที่ติดลิขสิทธิ์ไว้เลยพระเจ้าเปิดอยู่พุ่น
บางคุณเป็นนกฝึกครับทั้งคุณ กำลังขึ้น
นี่ครับ
ห้าหกตัวทั้งคุณครับ
โอ้นี่สวยครับทั้งพุ่นเด่นบ่
ครับครับ
เบิ้งเลยบ่อาจารย์ปะ
เป็นไง
ขอเบิ้งดู
นกกำลังขึ้นครับทุกนี่กำลังไปเอาพันนี้ครับ
โอ้เพียงเขาเจ้าเปิดอยู่พุ่น
ผู้ใดสนใจกับตัวละพันตัวละพันครับ
เนอะราคากันเองบอกกันซื่อๆไปเลยเตี้ย
หากันเองไล่ เขา กำลังไล่พันนี้ขึ้นพันนี้ได้ครับนี่
นี่เตี้ย
ครับ
นี่ครับผม โอ้เสียงเพลงไหม
ตัวนี้เสียง แก่นง่ายๆครับขันมันมวนได้นี่
นี่เตี้ย
ซุ้มนี่ไม่ได้ขัน
คาโลมีวะเนี่ย
เป็นนกขลุ่มบางๆครับ
โอ้ครับไม่รู้ไล่พะเนียดแล้ววะเตี้ยโอ้เสียงเพลงไหม
เออกำลังไล่พันนี้ได้เลยครับซุ้มนี่กำลังขึ้น
มัน มันที่ได้เฮ็ดมันมีเสียงเพลงนะครับ
อายุได้แล้วครับซุ้มนี่
อายุได้เบิดแล้วบ่เนี่ย
ครับอายุได้เบิดแล้วซุ้มนี่
คาดไว้สุดยอดเลยบ่เนี่ย นี่ครับผม เบิ่งแต่นกไปก่อนครับ
ครู
แล้วเราออก
ซุ้มนี่อายุได้ครับครูตดครูสุดตัวแล้ว
ส่วนหลายที่นกป่าเนาะของอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
นกลูกผสมบ่มีนั่นบ่
ลูกกระสวมกันมีแต่เป็นพ่อเอาครับเป็นพ่อเอา
มี พ่อเออเป็นพ่อเอาแม่นครับ
เอาลูกเอาพ่อป้าแม่ป้ามาพ่อเอา
พ่อป้าแม่ป้าพ่อนี่ครับผม
ส่วนไหน
เสียงเครื่องบินยังดีก็เสียงเพลงเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเจ้าหนึ่งครับ อันนี้เด้อาจารย์
ตัวนี้เป็นค้าล้มบางๆคือกันครับเป็นนกคุกเดียว
คุกเดียวที่นี่
ครับ
เออมีกระเจ้าถามหาอยู่คุกเดียวก็ได้นี่ครับผม
ตัวไหนเป็นนกกุกเดียวครับอยู่นี่
คุกเดียวเนาะอาจารย์มาลูกสองคุกเตะ
ตัวครับ
<laughs> อาจารย์ลงว่าว่ามา
ตัวนี้ซุ้มนี่ขันเสียงดีครับกลางขึ้นใหญ่วัดแต่ตัวนี้ที่ออกใหญ่นี่ครับเป็นตัวนี้
กลางขึ้นไง
ปอกขานี่เสียงใหญ่ครับเออเสียงใหญ่แกนใหญ่เลยน่ะ
ตัวนี้วะครับตัวนี้เตะ อันนี้ได้ไหมใส่นี่
ตัวนี้ได้ยุดแถวๆนี้นะครับนี่ ปลาคนเปียก
ข้างข้างโรงเรียนนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับผม นี่มีแต่นกขาดขึ้นทั้งนั้นเลยครับผมเหลือซ้ำนี่แล้วนี่ นกอาจารย์ก็เลย อาจารย์โนะนะครับผมหรือมูวี่สนใจแล้วผมไปทิ้งเบอร์โทรไม่ให้ครับผม นี่ โอ้ย
เจ้าแกนเจ้าแกนเฉลยหลายกูมูครับนี่
นี่เจ้าเนียนว่า
เฉลยเจ็ดแปดตัวครับ
นี่ครับผมนกดินถ้าวางเด่นถ้าได้ขึ้นพะเนียดเราไม่ต้องเสือบ
ดินครับมันเป็นป้าร้อยตัวนี้
นี่ครับผม
ว่าแต่ รวมสูงยี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้
นี่เตียนว่าครับ
ครับนี่
นี่สุดยอดเลยครับเจ้านี่
เป็นคู่กันครับเจ้า
โอ้ปีกควายของตัวนี้
ตายไปเก้งครับเป็น
ปีกควายเลยครับนี่ครับเออดับเนี่ยเพียงโอ้ปีกควาย แต่ว่าขึ้นพะเนียดนี่ไม่ต้องเสือบนะครับเนาะเห็นผมเห็นผลงานแล้วนี่
นี่เพิ่นมาเพิ่นมาไทยขนรอบไม้นี่กำกำลังเจียวไปไล่ไม้ครับนี่
นี่เต็มไปท้ายคนเต็มไปนี่
กำลังกำลังเตรียมครับ
โอ้ยสุดยอดเลยแต่ว่าดินเป็นดินเนาะ
ดินครับ
ดินครับแต่ว่าขึ้นพะเนียด
ว่าไรครับตรวจชาติคือกัน
แพ้คู่กับเมีย
แพ้คู่นี่ครับ
ครับผมแต่ว่าเมื่อได้เห็ดขีบอีกทีไม่ได้บ่ขึ้นไว้แล้วก็ ย่างออกด้วยครับผม
น้อยขึ้นกลางครับ
เบิ้งสลับปีกครับ ปูนครับ
ดินกับดินธรรมชาติป้าครับ
แม่น
ดินนาเกียรติ
เบิ้งสอยรอบคอว่ามีว่าเฮาว่ามีจากตัว
ว่าครับปีกค่อยปีกยังงามครับตัวนี้เจ้าแก้นนี่งาม
งามขนาดเลยครับนี่ นกมาจากฟังทางอุดมสุขเนาะ
ครับ
ปลาขอนกีดทั้งคน
มันเก่งครับนี่นก
แต่ซอยนั่นแต่ซอยนั่นได้มานี่ต้องเลี้ยงเนาะไม่ผิดหวัง ต้องเป็น เป็นคู่โตเลย นี่ยาอย่างอาจารย์ใส่แดงๆนี่
ตัวนี้มันยาไล่ยาเนี่ยครับไบโอ
โอ้ ใส่เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ก็มีอ่างนะครับนี่
นี่ครับ
ตัวนี้ได้มาแต่ว่างเมืองครับตัวนี้
อ่างจะคำอ่างตัวนี้
อ่างหน้าครับหนึ่งครับ
อืมครับผมผู้คนมากนกอ่างเนาะเบิ้งเอาครับผม
เสียงกัดกัดครับนี่เสียงน้อยขึ้นกลางกัดกัด
ครับผม
แก่น
ใช้ก็เลี้ยวตันตัวไหนก็ว่า ไอ้นั่นไหม
ยูตันมีสามตัวเนาะครับ
ไปเบิ้งดู โอ้ยเพียง
ประกันตันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตันร้อยอยู่นี่มาพันเคยเห็นหลุดหรือเพีย
เย่มาแล้วคนแก่นตัวนี้นะครับสำหรับปีงานก็ตัวนี้ยังว่าท่านว่าท่านปันไหนครับ ว่าท่านขึ้นปันไหนตัวนี้
ขึ้นแน่ขึ้นแน่ว่าขึ้นแน่ดิ
ขึ้นแน่ว่าขึ้นแน่
ครับ
ว่าท่านตรวจ
วันจวดวันไหนว่าหันต่อไป
ว่าท่านไหนถ้าซ้อมตัวนี้ต้อง
ต้องใช้ความอดทนเนาะเลี้ยงนกนี่เนาะ อันว่าว่าสิได้นกถึกๆดีๆนี่โอ้ผมว่าว่าแม่นหรอกเลยผู้ใด
นี่ครับนี่เจ้าสัวนี่ นี่เฉลยแล้ว เจ็ดแปดตัวแล้วครับนี่
เจ้าสอนว่าครับนี่นี่ครับผม ตันแท้
ตันแท้เสียงไงครับนี่
เสียงใหญ่เล่นว่าครับ
เสียงไงปลาร้อยครับ
ปลาร้อย นี่ครับผม นกหมานนะครับ นี่ แบงค์นะครับผมใครอยากได้ไปฟังเสียงหลิวตันผู้ใดมักอาจารย์ท่านใดมักก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม นี่แต่ละตัว
ตัวนี้เจ้า ใบครับนี่
บิ๊กกับใบมันบ่
เจ้าใบนี่เป็นนกเขียวตันครับ
คู่หู หลิวตันมันว่าเนี่ย
ตันด้วย
ตันร้อย
ตัวนี้เป็นลูกพ่อนะครับนี่ ลูกพ่อลูกพ่อในในค่าย
ลูกพ่อในค่ายนะครับ สุดยอดเลยครับนี่เห็นแล้วนี่นี่ละวันอาทิตย์เดียวพวกนี้เราออกเนาะ
ปากเดียว
ปากเร็ว
ปากเดียวครับเงียกเดียว เงียกเดียวสับผู้เดียว
โอเคครับผมโอ้เพลงไหมเดี๋ยวนี้ติดดีกับสีเลยนี่คลิปนี้ก็ฝากซ้ำนี่แหละครับผม ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามด้วยครับผม
นี่นี่คือ
ใช่ครับเบิ้ง
นี่เลยครับ
อันนี้
อันนี้เป็น นกกันสองกุ๊กหอยครับ
โอ้สองกุ๊กที่ว่าตัวนั้นว่าเสือมาเฮ็ดสามทับบ่สองกับสามตี
ครับ สองกับสามมาทับกัน
นี่ครับเริ่มเริ่มนิ่งแล้วครับ แต่ว่าเอาเข่าแค่นึงเราว่าคืนบ่
ครับ
แต่ว่าไข่แท้ มีอีกตัวก็ตัวเมีย
แล้วตัวเมีย ตัวเมียมีบ้านมันสองตัวครับ ตัวหนึ่งสามเต็ม
สามเต็มตัวหนึ่งบ่เต็มมันบ่ห้อย
ตัวหนึ่งบ่เต็มตัวหนึ่งหอยแต่ว่าก็สามารถเตรียมนะครับมันขันสามดู
ขันสามก็สองกันวะหลายก็สอง
อ่าดูก็ก็สองครับ
นี่ครับผม
โดนโดนทั้งยีรุดสอง
โอ้ถ้าพื้นที่อำนวยแต่ว่า แต่ว่า ขีดอันตรายพันหลาย งูเนี่ยหนูเนี่ยครับมองคือมองโอ้ยมองดีอีดีครับมองเฮ็ด แต่ว่าอันตรายครับ ยังมันคืนเป็นซ้ำขานี่ขึ้นมาจากบ่อใช่ไหมครับ มันก็เลยว่าได้หยังเลย
ถึงแมวก็อะไรครับแมวข้างบ้านกวนได้
ถึงแมวก็ไร ขึ้นมาเดี่ยมภาพยังเมื่อคืนอาจารย์
ต้องเอาไปให้อาจารย์ณัฐพงษ์เฮ็ดครับ ต้องเอาไปเฮ็ดอยู่บางนาครับ
<laughs> ต้องเอาไปเฮ็ดอยู่บางนา
อยู่นี่เฮ็ดบ่ค่อยได้
อ่านว่า ต้องทำใจเนาะครับเนาะ งูหลายอีดี
งูทั้งงูทั้งหนู
หนูถึงแมว
ทั้งแมวหลาย
ต้องนั่งรุ่นซ่องยามเมื่อคืนอาจารย์หลายๆท่านกันน่าสิรู้เนาะเรื่องงูกับนกนี่ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผมก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดเลยครับเด้อขอบคุณครับ
ว่างๆก็มาพักกันเด็ดนะครับ
ครับผม